หลายคนคงสงสัยนะคะว่าจะซื้อไซส์ small ดีหรือไซส์ medium ดี ตัวเบนเองก็ได้มีโอกาสได้ลองทั้งสองไซส์อะค่ะ ก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆที่กำลังเลือกหาซื้อของขวัญวาเลนไทน์กันอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กลับมาวันนี้เบนจะมาพูดอะไรดี วันนี้เบนจะมาเล่าถึงเรื่องราวของกระเป๋าไซส์หนึ่งนะคะ ที่เบนมั่นใจเลยค่ะว่าหลายคนคงมองหาอยู่ว่าจะซื้อไซส์ small ดีหรือไซส์ medium ดี ในส่วนตัวของเบนเนี่ยได้มีการรีวิวตัวไซส์ small ไปก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าใครที่ต้องการดู detail ของไซส์ small ในรุ่นนี้ก็ย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ แต่ในส่วนของวันนี้ก็จะมาพูดถึงไซส์ medium ค่ะ ซึ่งเบนเนี่ยได้มีโอกาสได้ซื้อไซส์ medium มา แล้วก็ได้มาลองใช้แล้วก็รู้สึกประทับใจคำว่าประทับใจของเบนคืออะไร จริงๆกระเป๋าเนี่ยมันค่อนข้างเหมือนกันทุกยี่ห้อนะคะ คือใส่ของได้น้อยกับมาก ถ้าถ้าเรียกกันแบบนี้ แต่ในเรื่องของทรงของกระเป๋าอะมันเป็นตัวที่บอกว่าควรจะซื้อดีหรือเปล่า ตอนแรกอะค่ะใช้เบนคิดว่าตัวไซส์ small ที่รีวิวไปก่อนหน้านี้อะค่ะ ตัวไซส์เล็กกันนะคะ ก็ ดีมากๆเลย ใส่กระเป๋าตังค์ได้ดีมาก แต่ข้อเสียของมันคือมันไม่สามารถใส่มือถือ ขนาดของเบนที่เป็นไซส์ plus หรือไซส์ max ได้ แต่พอมาพูดถึงไซส์ medium ซึ่งเบนเลยมองหากระเป๋าที่เป็นทรงที่สามารถใส่ของได้เยอะขึ้น ก็เลยมาพูดถึงกระเป๋าตัวนี้ค่ะ เบนมารีวิวกระเป๋าไซส์นี้ ซึ่งมันออกมาก็น่าจะประมาณหนึ่งปีแล้วนะคะ แล้วก็มันค่อนข้างฮิตทีเดียวในตอนนั้นหาของค่อนข้างยาก แต่มาตอนนี้ก็คือหาของง่ายขึ้นแล้ว ตัวตัวเบนเองก็ชอบกระเป๋าทรงนี้ค่ะ เราอยากที่จะมีกระเป๋าเป็น everyday use ขึ้นมาอันหนึ่งอะค่ะ และก็ใส่ของได้มากขึ้น แต่เราก็ไม่ได้อยากที่จะใส่ Chanel แบบคลาสสิกสิบนิ้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากได้ทรงที่มันชิคกับการทำงานขึ้น เบนก็เลยมองว่าอ่ะซื้อไซส์นี้ดีกว่าค่ะ ไซส์ medium ขึ้นมา ความประทับใจอย่างแรกเลยก็คือว่าตัวกระเป๋าอะค่ะ ค่อนข้างที่จะน้ำหนักเบาแล้วก็มีกลิ่นที่หอมมากๆเลยกลิ่นที่แบบ คือรู้สึกว่ามันเป็นกระเป๋าแท้ คืออยากจะบอกนิดนึงอะค่ะ ถ้าใครที่ซื้อกระเป๋าที่เป็นพวกกระเป๋าปลอมของปลอมหรือเกรด เอ อะค่ะ ตัวกลิ่นของกระเป๋ามันจะมีความแตกต่างระหว่างของแท้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงเหมือนกันที่จะพิสูจน์ว่าตัวกระเป๋านั้นแท้หรือปลอมด้วยนะ ตัวกลิ่นนี้บ่งบอกมาก ส่วนตัวกระเป๋าอันนี้ค่ะ ค่อนข้างเหมือนไซส์นั้นเลย แต่ใส่ของได้เยอะมากๆเลย และและข้อดีของสายของ Dior เลยนะคะ มันปรับสายได้ อันนี้เป็นปรับมาเป็นตัวที่สั้นสุดนะคะ ก็คือปรับได้ทรงที่ค่อนข้างดูสวยมากๆ แล้วก็พอดี แต่ถ้าใครที่อยากจะได้สายสั้นกว่านี้ก็อาจที่จะซื้อสายของ Dior เพิ่มขึ้นนะคะ และอยากจะบอกเลยนะ คือถ้าใครอยากได้จากช็อปตอนนี้ราคาของยังไม่ปรับขึ้น เขาบอกว่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี้ยค่ะ ราคากระเป๋าเนี่ยจะปรับขึ้นอีกนะ แล้วแบบอาจจะแพงขึ้นก็ได้ ถ้าใครเล็งๆอยู่ของ Dior เนี่ยก็น่าจะไปซื้อก่อนที่จะวันที่หนึ่งกุมภานะคะ หรือไปขอเขามัดจำได้หรือเปล่าเบนไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามัดจำก่อนของไม่มีแล้ว ราคาจะเป็นราคาเดิมหรือเปล่า น่าจะเป็นราคาเดิมนะคะ เพราะเราจ่ายค่ามัดจำไปยังไงก็ไปสอบถามกันได้ที่ เอส เอ ที่รู้จักละกัน ส่วนตัวนี้มาพูดถึง Dior Bobby เนาะ สีขาวเนี่ยหาค่อนข้างยากนิดนึงอะค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นหนังเรียบเนาะ ที่มันเห็นเนี่ยมันมีหนังหลายแบบมากเลยตัว Dior Bobby ไม่ว่าจะเป็นหนังเรียบหรือหนังที่เป็นที่จะเป็นผ้านะคะ พิมพ์ลาย Dior แล้วก็มันจะมีในรูปของคาเวียร์แล้วก็มีพวก limited มีละมีลายข้างๆอะค่ะ แต่ตัวเบนซ์เนี่ยอยากได้ตัวที่เป็นแนวคลาสสิกค่ะ ก็เลยใช้แบบนี้ดีกว่า แล้วก็สีขาวถ้าสมมุติว่าเราซื้อสายของ Dior มาหิ้วอะลุคของความเป็น Dior เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปจากดูความหวานๆของมันก็จะมีความเปรี้ยวเกิดขึ้น อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกัน มาดูกันดีกว่าค่ะว่าเบนซ์ใส่อะไรข้างในบ้าง คือจะบอกว่ากระเป๋าใบนี้ใส่ได้ค่อนข้างมาก เลยทีเดียว จริงๆเบนซ์ใส่กระเป๋าตังค์ไซส์เล็กนะคะ แล้วข้างในแบบไม่อยากจะเทออกมาให้เห็นนะดูสิ เนี่ยเบนซ์ใส่แบบนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ ว่ามันใส่ได้แบบค่อนข้างดีทีเดียว เบนซ์ใส่แบบนี้ค่ะ ข้างในอ่ะมีทั้ง มีทั้งอันนี้อันที่หนึ่งนะคะ ชิ้นที่หนึ่ง กระเป๋าตังค์สองอัน มีทั้ง AirPods กุญแจรถ แล้วก็มีลิปสติกอีกนานาชนิดเลยเนี่ย อยู่ข้างใน แล้วก็ยังมีมือถืออีกอันนึงอะค่ะ หูมันใส่ได้เยอะจริงๆ เบนจะบอกเลยว่าคุ้มค่ามาก ถ้าใครมองหากระเป๋าที่เป็น everyday use อะค่ะ แล้วก็ในส่วนของข้างหลังเนี่ย มันมี pocket ที่ค่อนข้างกว้างทีเดียวอะเบนว่ามันใส่ของได้ค่อนข้างดีทีเดียว แล้วพอเปิดมาข้างในนี้อะค่ะ ข้างในนี้ข้างนอกเนี่ยตรงนี้จะเป็นหนังกลับอาจจะต้องระวังนิดนึง ถ้าในส่วนของคนที่แบบพวกรอยปากกาลิปสติกหรืออะไรอย่างเงี้ยป้องกันนิดนึงเพราะข้างในมันค่อนข้างขาว แต่ถ้าเป็นสีอื่นมันก็จะไม่ได้ขาวขนาดนี้เนาะแล้วก็จะมี pocket เล็กๆตรงนี้ค่ะ แต่เราอะไม่ได้ใส่อะไรอยู่แล้วก็เลยไม่ได้จำเป็นเนาะแล้วเปิดออกมาเป็นช่องแบบนี้ค่ะ ค่อนข้างดีทีเดียวแล้วทรงของเขาอะที่ทำออกมาแบบนี้โอเค ป้องกันของอะตกหล่นได้ดีนะคะ ตรงขอบมุมตรงนี้ก็ค่อนข้างสวยแล้วก็ตัวขอบมุมตรงนี้ก็อาจจะไม่ต้องระวังมากๆ เพราะว่ามันมีขอบแบบนี้ เนี่ยปกติเวลาถลอกมันจะถลอกอย่างนี้นะเขาก็สร้างมุมมันให้มันดูแบบเนียนกริบเนี้ย เออแล้วสายเนี่ยมันสามารถปรับ cross body ได้โหมองดูแล้วมันค่อนข้างดีทีเดียวค่ะ ก็ยังไงก็ฝากรุ่นนี้เอาไว้ในใจด้วยนะคะ ว่าเป็นกระเป๋าที่แบบค่อนข้างน่ารัก แล้วก็มีหลายๆสีเข้ากับทุกคน ถ้าใครที่ไม่อยากที่จะแบบซื้อสีที่มันแบบ ดูแบบขายยากอะไรเงี้ยก็ซื้ออาจจะซื้อสีดำสีขาวหรือจะเป็นตัวผ้านะคะเป็นตัวนั้นแทนก็โอเคค่ะและก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนละกันนะคะสำหรับคลิปนี้มาเป็นการรีวิวกระเป๋าใบนี้ซึ่งว่าเป็นกระเป๋าที่เฮ้ยสวยมากมากเลยอะแล้วราคามันกำลังจะปรับขึ้นวันที่หนึ่งกุมภาถ้าใครที่แบบเล็งๆจะซื้อ Dior ใบไหนอยู่ก็อาจที่จะไปซื้อไปซื้อเลยเนาะหรือว่าไปจองหรืออะไรอย่างเงี้ยให้ได้ก่อนเพื่อที่จะไม่ต้องปรับราคาใหม่วันนี้ขอจบคลิปนี้นะคะยังไงก็ฝาก subscribe ให้กับเบนด้วยนะคะใครที่ดูคลิปเบน ครั้งแรกแล้วยังไม่ได้ subscribe ก็ subscribe ด้วยละกันค่ะแล้วก็ใครที่ subscribe แล้วก็รบกวนกดไลค์ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ละกันนะคะว่ากระเป๋าใบนี้เป็นยังไงบ้างคะในความรู้สึกของเพื่อนๆแล้วก็ถ้าใครใช้แล้วก็ฝากมาแชร์ไอเดียนิดนึงว่าเอ๊ะใช้แล้วแบบดู practical มากดูใช้งานง่ายแล้วก็ราคาคุ้มถ้าพูดถึงราคาเรายังไม่ได้พูดถึงราคาในส่วนของราคานั้นบอกแล้วนะคะว่าตกคือจะซื้อกระเป๋าอะ Dior เนี่ยเป็นอะไรที่ตกอยู่แล้วแต่มันก็ตกในถ้าคุณได้ใช้กระเป๋าอะมันก็ตกไปในค่าเสื่อมนะคะแล้วก็ถ้าใครที่คิดว่าแบบรับไม่ได้อย่างเงี้ยก็คงจะต้องไม่ซื้อกระเป๋า Dior เลยก็ต้องไปเปลี่ยนเป็นเล่นเป็นแบรนด์อื่นแทนถ้ากลัวว่าตัวซื้อไปแล้วเงินจะหายอะไรเงี้ยอาจจะต้องไปซื้อ Chanel Classic แล้วก็ใช้กระเป๋าอันนั้นแต่เป็นว่าความชิคความแบบดูดีความลุคคุณหนูเนี่ยคือตัว Dior ทำมาออกมาได้ดีและส่วนของอะไหล่ตรงนี้ค่ะเบนอยากจะบอกเลยว่าเขาใช้ material ที่ดีกว่า Chanel เขาแบบ คือเบนใช้คือเบนใช้มาเราเบนรู้สึกว่ากระเป๋าอะมันไม่ได้ fade เร็วเหมือน Chanel ไงคืออันนี้ก็เป็นความรู้สึกกับประสบการณ์ที่ใช้เองถ้าใครชอบนะคะใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเพราะว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนสายให้ดูเข้าและดูชิคมากขึ้นมากกว่าสายเดิมๆที่เขาให้มาวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ